สวัสดีครับทุกคนพบกับลุงสงค์ YouTube เช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงสงมาเที่ยวจังหวัดระนองนะครับ จะพาทุกคนไปที่เกาะพยามจังหวัดระนองนะครับ ติดตามชมนะครับ
ที่หนองคายครับ
เราก็จะไปกัน
เดี๋ยวเราจะไป
ที่ท่าเรือนะครับ เราเตรียมไปลงเรือกันที่ท่าเรือนะครับ ท่าเรือนะครับ ตอนนี้รถทัวร์ของเรากำลังพาพวกเราไปที่ท่าเรือไปเกาะพยามนะครับ
นี่ผอ.สงกำลัง อัดคลิปวิดีโอของนักศึกษา ให้จัดเรื่องการจัดลำดับความสำคัญ นะให้เบรนสมองกันหนึ่ง
ถึงแล้วนะครับท่าเรือไตแขก
ที่จอดที่จอดลูก
ท่าเรือไตลุงสงค์
ได้
YouTube นะ เดี๋ยวถึงแล้วนะครับท่าเรือไตแขกเดี๋ยวเราไปลงเรือกันเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ท่าเรือนะครับ เรือก็คอยพวกเรากันอยู่แล้วนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สมชายแดง อรุณีไพบูลย์ จันทิพย์
ผู้โดยสารทุกคนต้องใส่เสื้อชูชีพกันก่อนในขณะนั่งเรือนะครับ
เอาออกก่อนควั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 น
ตอนนี้เรือออกแล้วนะครับ เรากำลังพาคณะมั่งคั่งทัวร์ไปที่เกาะพยามจังหวัดระนองนะครับ ใช้เวลาวิ่งประมาณเดินเรือประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เรือกำลังพาพวกเราไปยังเกาะพยามนะครับ เกาะพยามจังหวัดระนองนะครับ กำลังออกจากท่าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเรือที่จะไปเกาะพยามนะครับ เรือ ผมบอกว่าจะใช้เวลาในการ เดินเรือไปถึงเกาะพยาม2 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราก็ ก็ถ่ายรูปเล่นๆกันบนเรือไปก่อนนะครับ แต่ถึงแล้วนะครับเกาะพยามจังหวัดระนองข้างหน้าที่เห็นนะครับ เป็นเกาะพยามจังหวัดระนอง ตอนนี้เราจะเข้าไปที่ท่าเรือเกาะพยามแล้วนะครับ เหลืออีกนิดเดียวเราจะถึงฝั่งแล้วนะครับเกาะพยาม
รู้เลยนะครับว่าใครอยู่คันไหน
เรือกำลังเทียบท่าแล้วนะครับเรือกำลังเข้าเทียบท่า นะครับเป็นท่าเรือประมงนะครับที่เกาะพยาม
เอา เธอเอาไปอีกคัน
โปรดระมัดระวังนะครับเรือกำลังเทียบท่านะครับ
ให้ ถ่ายภาพให้เห็นนั่งรถไถนี่ครับรถไถ ไม่ดูได้ทุกคนครับ ค่อยๆลงนะครับค่อยๆลง
ประตูเปิดแล้วนะครับ ลงไปเลยครับลงไปเลย เดี๋ยวเราลงเรือแล้วนะครับ ลงเรือกันแล้ว คันที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปก่อนไล่เลยคันที่หนึ่งนะ คันที่สองนะครับโอเค โรงแรมมารับเข้าพวกเราแล้วนะครับคันที่หนึ่งออกแล้วนะครับ บ๊ายบาย มาแล้วรถมารับพวกเราแล้วนะครับ คันที่สาม คันที่สามนะครับคันที่สาม ไปแล้วครับ ไปที่เจเจรีสอร์ท ถึงแล้วเกาะพยายาม เป็นไงบ้างครับสนุกไหม สะเทือนเลื่อนลั่นเลย
ที่ร้อง จัดตัวไปตรงกัน เดี๋ยว เรื่อง กลางน้ำ เม็ดนะน้อง ที่ไม่มีเอว น้องขับพอ
โอเคโอเคครับ Welcome to เกาะพยายาม มื้อเที่ยงของที่มื้อเที่ยงที่เกาะพยามนะครับ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมกินข้าวอะไรเนี่ย
ผัดเครื่องแกง
ผัดเครื่องแกง
ผัดเครื่องแกงทะเลไข่ดาว
โอเค อาหารมื้อเที่ยงนะครับที่เกาะพยาม มีอะไรมั่งดูสิ ข้าวไข่ดาว ผัดกุ้ง ปลาหมึก ผัดทะเล เออ น่ากิน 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 แรกวัดเกาะพยายามนะครับ เราจะไปที่ โบสถ์กลางน้ำวัดเกาะพยามนะครับ นี่คือโบสถ์กลางน้ำ วัดเกาะพยามนะครับ จังหวัด ระนอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ อันนี้พระพุทธรูปพระประธานประจำโบสถ์กลางน้ำนะครับ
มาถึงวัดเกาะพยามมาเข้าโบสถ์โบสถ์มา
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
และอธิษฐานอะไรก็ได้ให้
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงที่ยั่งยืน
ยั่งยืนขอชีวิตมีความสุข
อย่างยั่งยืน
ที่ยั่งยืน ขอให้หายเจ็บไข้ได้ป่วย เรื่องเจ็บเอวเจ็บขาเจ็บแข้งอะไรจะหายอย่างยั่งยืน ขอให้ชีวิตมีชีวิตอยู่อย่างยั่งยืน
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
โอเคครับเสร็จทีนี้ก็ถ่ายรูปตามอัธยาศัย
ตอนนี้ได้เวลากลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ Blue Sky นะครับ Blue Sky ไปดูซิว่าที่ Blue Sky มีอะไรบ้าง
แล้วตัวที่หายไปพอโตขึ้นมา เอาไปอ่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดโรงแรม Blue Sky นะครับ แล้วมาดูความสวยงามของโรงแรม Blue Sky นะครับ นะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวกรุ๊ปจากมั่งคั่งทัวร์ก็เข้ามา พักเพื่อดื่ม กินกันนะครับ ตามอัธยาศัยนะครับ ที่โรงแรมบลูสกายเกาะพะยามนะครับ
ที่เขามากันตรงนี้เลยครับผม
ครับ
บลูสกายที่ว่า
ที่นี่ ชายหาดริมโรงแรมบลูสกายรีสอร์ทนะครับ ที่เกาะพะยาม นะครับ สวยงามนะครับ ที่พักของโรงแรมบลูสกายรีสอร์ทนะครับ น้ำขึ้นจะสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ ไปต่อ เดี๋ยวเราจะไปหินทะลุนะครับ หินทะลุ เราจะไปดูหินทะลุกัน ที่เกาะพะยาม จะไปดูหินทะลุนะครับ ที่เกาะพะยามนะครับ เดี๋ยวตามไปดูว่าหินทะลุเป็นยังไงนะครับ ตามผมมาเลย เดี๋ยว เราถึงแล้วนะครับ หินทะลุ เดี๋ยวเข้าไปดูเลยนะครับ ว่าหินทะลุเป็นยังไงครับ เข้าไปดูเลย มันมี3รูนะครับรูที่1รูที่2รูที่3หินทะลุนะครับ แต่ที่นี่ภูเขาหินทะลุนะครับที่เกาะพยาม มี3รูนะครับที่เห็นรูที่1นะครับ รูที่2รูที่3เดี๋ยวเราไปดูที่ขายหัวครกนะครับเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ กาอยู่คั่วแบบโบราณนะครับ ตอนนี้เขากำลังปอกเม็ดมะม่วงหิมพานต์อยู่นะครับ แกะเม็ดออก เม็ดกาหยูเม็ดกาหยู เม็ดหัวครก เม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือหัวครกหรือกาหยูนะครับ นี่ผลิตภัณฑ์ชุมชน รัฐวิสาหกิจชุมชน เราจะไปที่พักกันแล้วนะครับเราจะไปที่พักกันแล้ว JJ Resort เราจะเข้าไปในรีสอร์ทนะครับ JJ Resort นะครับชื่อ JJ Resort เราจะเดินไปใน บ้านพักเป็นรีสอร์ทนะครับเป็นหลังๆ ที่ JJ Resort นะครับ บ้านพักร่มรื่นนะครับต้นไม้ ใหญ่ร่มรื่นเลย มีเสียงจักจั่นร้องตลอดเลยครับบรรยากาศดีครับ ถึงแล้วนะครับที่พักของเรา นะครับหลังใหญ่ครับที่พัก นอนสบายนะครับพัดลมนะครับไม่มีแอร์ นอนสบายนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ลานนั่งพักผ่อนบนชั้น2 โอ้ยมีเก้าอี้โซฟาชุดใหญ่เลยเก้าอี้ไม้โซฟา นะครับโอ้ยสวยสวยครับ มีเปลสำหรับนอนพักผ่อนนะ ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับของที่พัก ท่ามกลางแมกไม้ครับ สภาพห้องพักนะครับห้องพัก มีเก้าอี้รับแขกหน้าห้องพักด้วยเดี๋ยวเราไปดูข้างในหน่อย อันนี้สภาพห้องพักนะครับ เป็นห้องพักพัดลม ห้องน้ำหน่อย อ่างล้างหน้า น้ำฝักบัวนะครับ ห้องส้วมขนาดใหญ่เลยโถส้วมชักโครกใหญ่เลยครับ มีตู้นิรภัยด้วย ไว้เก็บของมีค่า อันนี้เป็น บรรยากาศธรรมชาตินะครับ
ฉันได้ ดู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 เธอทำไมถึงทำกับฉันได้ ก็รักกันชอบกันก็หลายวันอยู่ อยู่ดีดีจู่ จะเข้าของเครื่อง
ทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่อ่าวใหญ่ เกาะพะยามจังหวัดระนองนะครับวันนี้ผมมาพามาเที่ยวริมชายหาดบริเวณอ่าวใหญ่ จังหวัด ระนองนะครับ เห็นไหมครับสภาพบรรยากาศของอ่าวใหญ่ชายหาดอ่าวใหญ่ เกาะพะยามจังหวัดระนองนะครับหาดทรายสวยงามมากเลยนะครับ มีคลื่นครับ สวยงามมากเลย ตอนนี้เราก็เล่นน้ำได้นะครับตอนเช้าอยู่ตอนนี้6 โมงนะครับ6 โมง นะครับ ตอนนี้6 โมงเช้าพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ชม ทะเลชายหาดนะครับบริเวณชายหาดบริเวณอ่าวใหญ่เกาะพะยามจังหวัดระนองนะครับ หาดทรายยาวมากเลยนะครับ สวยงามมากทรายละเอียดมากเลยนะครับ เหมาะในการเดินเล่นตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ วันนี้คลื่นค่อนข้างแรงนะครับคลื่นค่อนข้างแรงนะครับ เราดูทะเลกันนะครับ ทะเลที่เกาะพะยาม จังหวัดระนองนะครับ มองสิมองทะเล เห็น คลื่นสาดแก่งหิน พวกเรามาพักกันที่ JJ Resort นะครับ ริมหาดอ่าวใหญ่เกาะพะยามจังหวัดระนองนะครับ สวยงามมากนะครับ อาหารอร่อยนะครับ ห้องพักสบาย นะครับ ไม่มีแอร์นะครับแต่มีเป็นพัดลมนะครับ นอนสบายนะครับ บรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้ใหญ่ฟังเสียงคลื่นนะครับ ผมจะไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่อ่าวใหญ่เกาะพะยามจังหวัดระนองนะครับ เดี๋ยวตามไปเลยนะครับ ก็จะพบนักท่องเที่ยวอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่ JG Resort นะครับ วันนี้เราเจอนักท่องเที่ยว2คนนะครับ สวัสดีครับคุณพี่คุณพี่มาจากไหนครับ
สวัสดีค่ะ มาจากหาดใหญ่ค่ะ
โอ้เป็นไงบ้างครับ ที่นี่เป็นไงบ้าง
โอ้สุดยอดมากเลย
โอ้บรรยากาศเป็นไงบ้างบรรยากาศอื่น
สุดยอดเลยค่ะ โอ้โหสุดยอดมากเลยบรรยากาศนะคะไม่มีแบบนี้เลยนะคะธรรมชาติสุดๆเลยค่ะที่นี่ธรรมชาติจริงๆเลยนะคะธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ อืม
รู้จักที่นี่ได้ยังไงครับ
รู้จักที่นี่ได้ยังไงล่ะคะมากับทัวร์อาจารย์คุณฉลองค่ะ
อ๋อทัวร์คุณฉลองทัวร์อะไรครับ
เดี๋ยว อยาก มั่งคั่งทัวร์ค่ะ
อ๋อมั่งคั่งทัวร์ครับ
มั่งคั่งทัวร์ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
อาหารเป็นไงบ้างที่นี่อาหารเป็นไงบ้าง
โอ้โหติดใจผัดเปรี้ยวหวาน อร่อยมากแล้วก็ปลาเก๋าราดพริกปลากระพงราดพริก ที่สุดเลยอร่อย ถ้าพูดถึงเปรียบเทียบนะให้คะแนนนะ90อย่าบอกว่า100เลยนะ90เผื่อการ
โอเคขอบคุณเจ้าแทนเจ้าของรีสอร์ทนะครับเราจะพบสัมภาษณ์อีกคนนะครับเป็นไงบ้างครับมารีสอร์ทเป็นไงบ้างคะ
กับ สรัญญาสรัญญา
เป็นยังไงคืออะไรคะต้องถาม
บรรยากาศที่นี่เป็นไงบ้างครับบรรยากาศที่นี่เป็นไงบ้าง
โอ้
ทะเล
สบายค่ะ ทะเลสวย
อืม
เป็นสงบเงียบสงบดีสำหรับคนที่ชอบความสงบ
ห้อง
ห้องพักสะดวกสบาย
อ่า
โอเค
สะอาด อ่า
ขอบคุณแทนเจ้าของรีสอร์ทนะครับวันหน้ามาอีกไหม
น้ำไฟเป็นไงคะ โอ้
ก็ถ้ามีสปอนเซอร์ก็มาแหละ
โอ้โหวัยนี้ยังมีสปอนเซอร์
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก สวัสดีครับคุณนักท่องเที่ยวครับมาจากไหนกันครับ
ผมมาจากสงขลาครับ
อ๋อครับมาคณะไหนครับเนี่ย
คณะมั่งคั่งทัวร์ครับ
เป็นไงบ้างครับมาพักที่นี่เป็นไงบ้างครับ
โอ้สบายครับเป็นรีสอร์ทที่เต็มไปด้วยธรรมชาติครับ น้ำทะเลใสฟ้าสวย ที่พักอาหาร ดีมากๆครับ
โอเค คุณพี่ล่ะครับเป็นไงบ้างครับคุณพี่
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับมากันกี่คนครับเนี่ย
มากัน40ค่ะ
โอ้40คนมาจากคณะทัวร์ไหนครับเนี่ย
มั่งคั่งอะค่ะ
โอ้มั่งคั่งทัวร์เหรอครับอ๋อพอรู้จักมั่งคั่งทัวร์ มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมไหม
อ๋อในชีวิตหนึ่งต้องมาเกาะพะยามสักครั้งครับมาส่วนตัวมาครอบครัวมากับทัวร์
เกาะอะไรนะครับเกาะพยายาม
เกาะพยาม
อ๋อเกาะพยามไม่ใช่พยายามนะ
มันเป็น Virgin Island ของประเทศไทย
ครับเกาะพยาม
มันดิฟ
มันดิฟเมือง
ไทย
ครับมันดิฟเมืองไทยครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับเช้าครับข้าวต้มปลากระพงน่ากลัว รถแท็กซี่บริการนักท่องเที่ยวในเกาะนะครับ เดี๋ยวเราไปลงเรือกันเลยนะครับได้เวลาลงเรือแล้วนะครับ เราขึ้นเรือแล้วนะครับ ลาก่อนนะเกาะพยามจังหวัดระนอง ขอเชิญนักท่องเที่ยวแวะมาเที่ยวที่เกาะพยามจังหวัดระนองกันนะครับ ขอขอบคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ